วิชาธรรมะ ธรรมศึกษาชั้นตรี จตุกกะ หมวด 4 อริยสัจ 4 1. ทุกข์ คือความทนได้ยาก 2. สมุทัย คือเหตุให้ทุกข์เกิด 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ 4. มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อธิบาย อริยสัจแปลว่า ความจริง ความจริงเป็นความจริงอันประเสริฐ อันประเสริฐ ความเป็นของพระอริยะ ความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงเป็นอริยะ อริยสัจนี้ เป็นหลักธรรมคำสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา เป็นหลักแห่งความจริง มีสี่อย่างคือ 1. ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ที่ได้ชื่อว่าทุกข์ เพราะเป็นของทนได้ยากกล่าวคือ สภาพที่ทนได้ยาก สภาวะที่บีบคั้น สภาวะที่ขัดแย้ง ทุกข์ในที่นี้ได้แก่ ชาติ ชรา มรณะ ความโศกเศร้า ความพิไรรำพัน ความทุกข์กายทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นรัก
เป็นที่รัก
เป็นที่รัก การพลัด
พลัด
การพลัดพราก การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ความปรารถนาที่ไม่ได้ดังหวัง กล่าวโดยย่อ คือ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ 2. สมุทัย คือ เหตุให้ทุกข์เกิด หมายถึง สาเหตุที่ทำให้ทุกข์ สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ได้แก่ ตัณหา คือความทะยานอยากมี
ทะยานอยาก
ทะยานอยากมีสามอย่างคือ 1. ความอยากในอารมณ์ที่น่าใคร่ เรียกว่ากามตัณหา
กามตัณหา
กามตัณหา 2. ความอยาก เป็นนู่นเป็นนี่ เรียกว่า ภาวะตัณหา 3. ความไม่อยากเป็นนู่น เป็นนี่ เรียกว่าวิ ภวตัณหา 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ หมายถึง ความ ดับตัณหา ได้ ซึ่งสิ้นเชิง ทุกข์ดับไปหมด ที่ชื่อว่านิโรธ
ที่ได้ชื่อว่า
ที่ได้ชื่อว่านิโรธ เพราะเป็นความดับทุกข์ โดยดับตัณหาอันเป็น
โดยดับ
โดยดับตัณหาอันเป็น สาเหตุ ให้เกิดทุกข์ได้ อย่างสิ้นเชิง ได้แก่นิพพาน 4. มรรค คือข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ หมายถึงทางดำเนินให้ ถึงความดับทุกข์ ได้แก่ ปัญญา อันเห็นชอบว่า สิ่งนี้ทุกข์ สิ่งนี้เหตุให้เกิดให้ทุกข์เกิด สิ่งนี้ความดับทุกข์ สิ่งนี้ ทางให้ ถึงความดับทุกข์ ได้ชื่อว่า
ที่ได้
ที่ได้ชื่อว่ามรรค เพราะ เป็นข้อปฏิบัติที่ถึงความดับทุกข์ มรรคนั้นมีองค์8อย่าง มีองค์8คือ 1. ปัญญาเห็นชอบ 2. ความดำริชอบ 3. การเจรจาชอบ 4. การงานชอบ 5. การเลี้ยงชีพชอบ 6. ความเพียรชอบ 7. ความระลึกชอบ 8. ความ ตั้งใจชอบ มรรคมีองค์8นี้เรียกอีกอย่างว่า มัช
มัชฌิมา
ฌิมา ปฏิปทา แปลว่า ทาง สายกลาง อริยสัจสี่นี้ ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยเป็นสิ่งที่ควร ละ นิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง มรรคคือเป็นสิ่ง ที่ ทำให้เจริญ ที่ควรทำให้เจริญ ทุกข์เป็นผล สมุทัยเป็นเหตุ นิโรธเป็นผล มรรคเป็นเหตุ ผม Zac Kaewsalee ครับ จบแล้ว